สวัสดีครับ AONECARSTUDIO ครับ วันนี้เราอยู่กับ Nissan Terra ป้ายแดงนะครับ วันนี้เราเอาออกมานอกสถานที่นะครับ แถวธัญบุรีครับ ครับ เรามาติดตั้งฝาท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาชมผลงานกันเลยครับ มาดูกันที่ฟังก์ชันแรกครับ เปิดใช้งานจากปุ่มเปิดเดิมนะครับ ครับ เรามาดูกันที่โช้คนะครับ ที่โช้คนะครับจะมีท่อยางหุ้มกันน้ำอย่างดีนะครับ เป็นท่อยาง โอ อี เอ็ม นะครับ กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เรามาดูกันที่สวิตช์นะครับ สวิตช์เราใส่ไว้ในช่องมือจับเดิมนะครับ ไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราลองใช้งานนะครับ ครับผมฟังก์ชันต่อมานะครับ ใช้งานจากรีโมทเดิมของรถนะครับ หรือว่ารีโมทสำรองก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันครับ กดคลายล็อกสามครั้งครับ ครับผมปิดก็คลายล็อกสามครั้งเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียงปิดใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ วางแล้วก็ดูดเลยนะครับ ปิดนิ่มๆเลยครับ ครับ ต่อมาเรามาดูกันที่คอนโซลหน้านะครับ ที่คอนโซลหน้าสวิตช์จะมีไฟด้วยนะครับ ติดตามไฟหน้ารถนะครับ พร้อมกับสวิตช์ตัวอื่นครับ ครับผมเดี๋ยวเราลองใช้งานนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราลองปิดนะครับ เปิดปิดได้จากภายในห้องโดยสารเลยนะครับ เวลาฝนตกนี้เราไม่ต้องออกไปเปิดเองให้เปียกนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ เปิดปิดได้หลายฟังก์ชันครับ ต่อมานะครับ ลูกค้ารับ กล่องพับกระจกออโต้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองใช้งานให้ดูนะครับ เวลาล็อกรถนะครับ กระจกก็จะพับให้อัตโนมัตินะครับ ส่วนเวลาเราคลายล็อกนะครับ กระจกก็จะกางออกให้อัตโนมัติครับ ครับผมมาดูที่ชิ้นสุดท้ายนะครับ จะเป็น OBD Speed Lock ครับ เดี๋ยวเราติดตั้งให้ดูเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถสั่งไปติดตั้งเองได้ที่บ้านนะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ช่องใส่ OBD นะครับ จะเป็นช่องสีขาวๆตรงนี้นะครับ ครับผมเดี๋ยวเราติดตั้งให้ดูนะครับ แค่เสียบนะครับ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ แต่ก่อนเสียบต้องดับเครื่องยนต์ก่อนนะครับ ครับผม OBD ของเรานะครับ ถ้าเราขับรถไปที่ความเร็ว สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ประตูก็จะล็อกให้อัตโนมัติครับ ครับผมสนใจสินค้าหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ AONECARSTUDIO ครับ ขอบคุณครับ